ท่านประธานผมกันวงอาจครับ
อ๋อสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
ก็เมื่อกี้เข้าโขงเลยชีมูลนะครับก็
เอาเข้านาแห้วโมเดลเลยครับท่านคุณการครับเดี๋ยวเวลาน้อยฮะผมให้3
ประเด็นที่เกี่ยวข้อง
นาทีพร้อมคำตอบนะฮะ
ครับครับครับ ครับจริงๆไม่มีจริงๆไม่ได้มีคำถามอะไรมากมายแต่ว่าพอดีเลื่อนดูพอดีท่านดรเห็นก็นึกว่าผมมีคำถามประเด็นของนาแห้วโมเดลเนี่ยผมเห็นด้วยทุกประการ แต่ที่ไม่เห็นด้วยอยู่อย่างหนึ่งก็คือในขบวนการนะครับของภาครัฐเนี่ยนะครับควรจะต้องเร่งรัด นะครับให้นะครับเกิดต้นแบบที่ครบทั้งจังหวัดได้จริงๆ นะครับเนื่องจากว่ามันมีข้อกังวลอยู่ค่อนข้างเยอะว่านะครับเปรียบเทียบกันนะครับระหว่างสปก.เอ่ยโครงการคทช.เอ่ยหรืออื่นๆที่มันยังข้ามหน่วยงานเนี่ยประเด็นปัญหามันอยู่ตรงที่ว่าเขาต้องการบูรณาการนะครับชาวบ้านนะครับบูรณาการทุกภาคส่วนเนี่ยแหละนะครับให้มันเกิดคทช.เนี่ยที่นะครับเอื้อกันระหว่างคนกับป่าได้จริงๆจังๆโดยเฉพาะเรื่องผลกระทบสะสมนะครับว่านะครับสุดท้าย เนี่ยเราจะใช้กติกาใดในการที่จะเดินต่อนะครับให้มันเต็มพื้นที่จังหวัดเลยแล้วก็สามารถขยายเป็นโมเดลทั้งประเทศได้แค่มีประมาณนี้ครับกราบขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับ
อ๋อขอบคุณมากเลยครับก็ชัดเจนเห็นด้วยแต่ว่าสำคัญยิ่งจะเร่งรัดดำเนินการยังไงให้เกิดผลโดยเร็วก็น่าจะเห็นทิศทางไปตรงแนวทางเดียวกันนะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงสุดท้ายแล้วนะครับก่อนอื่นเนี่ยผมเห็นท่านดร.ศรีฟ้านนคร ซึ่งมามีส่วนร่วมในฐานะที่ปรึกษาโครงการแล้วก็ได้ร่วมทำในหลายกระบวนการที่ช่วยดูแลอยู่เนี่ยท่านจะกล่าวอะไร ในช่วงวาระท้ายนี้ในการปิดโครงการของโครงการนาแห้วโมเดลนะครับ ท่านดร.ศรีฟ้าครับ เรียนเชิญนะครับ
ค่ะก็ ต้องขอว่ากล่าวคำว่าขอบคุณทุกท่านเนี่ยนะคะที่ มีส่วนร่วม ในกระบวนการตั้งแต่ต้น แล้วก็จนปัจจุบันทุกท่านเลยนะคะทำให้เกิดความร่วมมือ แต่อันนี้นะคะอยากจะแชร์นี้สัก แชร์สไลด์นิดนึงนะคะ นี่นะคะ ค่ะนาแห้วโมเดลเนี่ยจะทำให้เกิดสันติสุขอย่างแท้จริงได้เนี่ยนะคะ เท่าที่ฟังมาจากหลายๆท่านแล้วเนี่ยนะคะประมวลรวมแล้วเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นท่านผู้ว่าหรือว่าจะเป็น ทางกรมป่าไม้ก็ดีเนี่ยนะคะ นาแห้วโมเดลที่จะกลั่นกรองมาแล้วให้เกิดเป็นนาแห้วโมเดลได้แท้จริงเนี่ยนะคะต้องมาจาก right view นะคะก็คือการมองปัญหาตามความเป็นจริงนะคะว่าปัญหานั้นน่ะคืออะไรนะคะเป็นตัวแทนของคำว่าตัว R นะคะแล้วก็ evaluation นะคะ ก็คือการประเมินปัญหาและสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นจากปัญหาที่เรามองเห็น แล้วก็มี action plan ร่วมกันนะคะแล้วก็ทำให้เกิดขึ้นจริงจากแผนที่ร่วมกันทำแต่ทั้งหมดนี้นะคะก็มาจาก peace communication แล้วก็ participation ก็คือการสื่อสารของพวกเรานะคะทุกๆท่านเนี่ยเป็นการสื่อสารด้วยสันติ วิธีนะคะแล้วก็การมีส่วนร่วมค่ะฉะนั้นเนี่ยการที่ ทุกอย่างจะเกิดขึ้นได้แท้จริงเนี่ยนะคะก็ต้องมาจากทุกๆท่านทุกภาคส่วนที่มีส่วนร่วมกันและท้ายนี้ก็สำหรับตัวเองเนี่ย มาทำเกี่ยวกับเรื่องของกระบวนการถอดบทเรียนก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านเลยค่ะที่ให้ความร่วมมือนะคะ ในการให้ข้อมูลต่างๆทุกกระบวนการไม่ว่าจะเป็นประชาชนนะคะภาครัฐและแม้กระทั่งในวันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ได้เห็นถึงความกระตือรือร้นความมีส่วนร่วมนะคะของทุกๆท่าน โดยเฉพาะพ่อเมือง เลยนะคะที่เข้ามามีส่วนร่วมอย่างชัดเจนนะคะก็แค่นี้ค่ะขอฝากแค่นี้ขอบพระคุณมากค่ะนาแห้วยังต้องดำเนินต่อไปค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณท่าน ดร.สีฟ้าเป็นอย่างมากนะครับ ต่อไป ก็ถึงว่ามาวาระสุดท้าย ปลายทางที่เราจะต้องสรุปในเวทีวันนี้ ผมเองในฐานะรับผิดชอบ ศูนย์พัฒนาการเมืองภาคพลเมืองสถาบันปกเกล้าและโครงการนี้ ต้องขอบคุณทุกท่าน ไม่ว่าเป็นคณะกรรมการศูนย์ทุกท่าน ส่วนท้องถิ่นท้องที่ ส่วนภาค รัฐ และภาคเอกชน ตลอดเส้นทางเฉพาะทำโครงการเฉพาะถอดบทเรียน2 ปีที่ผ่านมา ได้รับความร่วมไม้ร่วมมือเป็นอย่างมาก งบเราน้อยครับนิดเดียว นิดมากแต่ว่าไปที่ไหน ได้รับความอนุเคราะห์ร่วมมือเอื้อเฟื้อ ไม่ว่าจะเป็นองค์กรบริหารส่วนตำบล ไม่ว่าจะเป็นเทศบาลเลยมมร.องค์การบริหารส่วนจังหวัด สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมแห่งนี้ เส้นทางที่เราเดิน ทุกเส้นทางที่มาเนี่ยล้วนแต่ได้รับความร่วมมือแล้วก็เป็นความคาดหวังของทุกภาคส่วนที่ฝากเรามา งานวิจัยชิ้นนี้ ผมว่าไม่ใช่เป็นการวิจัยที่ทำเสนอเพื่อปิดโครงการ ถ้าเสนอสถาบันปกเกล้าไปแล้ว ผมเชื่อว่างานวิจัยชิ้นนี้จะเป็นชิ้นหนึ่ง ที่ทุกท่านได้หยิบขึ้นมาอ่านมาดู แล้วจะเห็นปรากฏจริงที่มันบันทึก ประวัติศาสตร์สักหน้าหนึ่งเรื่องราวดีๆของจังหวัดเลย ของนาแห้ว ผมมีความเชื่อในการทำงานเชิงวิชาการ ว่าอย่างน้อยก็อ้างอิง ความผิดพลาดคลาดเคลื่อนมีน้อย แล้วข้อมูลที่ได้อยู่ในงานวิจัยอย่างนี้เป็นข้อมูลที่เป็นจริงจับต้องได้ ผมก็คาดหวังว่า ส่วนที่เกี่ยวข้อง ถ้าได้เห็นงานวิจัยชิ้นนี้เต็มรูปแบบแล้ว อะไรที่เป็นประโยชน์ ก็ลองเอาไปปรับใช้ดู อะไรที่ยังไม่สมบูรณ์ครบถ้วน ผมในฐานะที่ผู้รับผิดชอบโครงการ ก็ต้องขอกราบประทานอภัย แต่ให้มั่นใจเถอะครับ เราตั้งใจทำเต็มที่ ตั้งใจทำจริงๆแล้วทุกฝ่ายทุ่มเท ผมใช้คำว่าเสียสละคงไม่ผิด ทุกฝ่ายที่มาร่วม งานวิจัยหรือทุกฝ่ายที่มาร่วมนาแห้วโมเดล ที่ผมสัมผัสมาแต่ต้นโดยเฉพาะ ภาคีเครือข่ายภาคประชาชนภาคประชาสังคมต่างๆล้วนเสียสละไม่มีเงินเดือนไม่มีค่าตอบแทนไม่มีเบี้ยประชุมแล้วเราก็ทำงานต่อเนื่องมา3 ปี อันนี้ผมก็ต้องขอบคุณไปเครือข่ายภาคประชาชนต่างๆ ที่ร่วมกันมาตั้งแต่3 ปีที่แล้วเกิดนาแห้วโมเดลเราเสียสละกันจริงๆวันนี้ผมต้องขอบคุณท่าน พ่อเมืองของเรา ผมครั้งแรกนะครับได้ไปพบกับท่านผู้ว่าเมื่อวาน ผมครั้งแรกที่ไปคุย3 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ไปคุยแล้วท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ย ท่านได้เข้าใจเรื่องที่ดินป่าไม้ดีมากเลย แล้วท่านก็ มาแสดงออกวันนี้ชัดว่าพร้อมที่จะ รับ เพื่อให้เดินหน้าต่อ เพื่อการแก้ปัญหาพี่น้องประชาชนการแก้ปัญหาที่ดินป่าไม้ให้ประชาชนอยู่ร่วมกับป่าได้แบบสันติสุข และพร้อมที่จะเป็นแม่งานในระดับจังหวัดระดับพื้นที่ อันนี้เป็นมิติที่ก้าวหน้าไปมาก ที่ผมทำงานเรื่องนี้มา3 ปี ผมต้องขอบคุณอีกครั้งนะที่นี้ ครับแล้วก็ในวาระนี้สำคัญยิ่ง ในช่วงปิดนี้ ผมได้ขออนุญาตกราบเรียนเชิญ ท่านผู้มีบทบาทหน้าที่โดยตรงอีกท่านหนึ่ง ท่านในฐานะของ รองผู้ว่าการจังหวัด ได้รับมอบหมายจากท่านผู้ว่าการจังหวัด ให้มากำกับดูแลให้มาดำเนินการเรื่องคทช.ในการประชุมคณะกรรมการ นโยบายที่ดินจังหวัดและคทช.จังหวัดนั้น ท่านเองได้กำชับสั่งการแล้วการประชุมทุกครั้ง ได้เกิดประโยชน์และก็ทุ่มเทพูดคุยกันแล้วเกิดมรรคเกิดผลมากมาย ผมเองในฐานะที่ได้มีโอกาสมีส่วนร่วมในฐานะผู้ทรงคุณวุฒิในคทช.จังหวัด ก็เห็นปรากฏการณ์นี้ว่า เราจังหวัดเลยเราได้เดินทาง บนเส้นทางการแก้ปัญหาที่ดินป่าไม้ในรูปแบบคทช.ผมว่าก้าวหน้ามาก ลึกๆผมทราบว่า ช่วงที่ผมเป็นที่ปรึกษาที่ปดีกรมป่าไม้อยู่ เมื่อมีงบโควิดเราจะทำไง เราปรึกษากันว่าทำยังไงจะใช้งบโควิดทำเรื่องคทช.จังหวัดเลยได้สิทธิพิเศษ ได้งบคทช.มาทำจนสามารถที่จะ เขาเรียกว่าสแกนปูพรมสำรวจรูปแบบคทช.จะเต็มพื้นที่โดยสำนัก6อันนี้คือความก้าวหน้าและวาระนี้ นอกจากจะท่าน รองผู้ว่าท่านนี้ท่านได้ดูแลในที่ประชุมแล้วท่านก็ยังเป็นประธาน คณะทำงาน จัดสรรที่ดินและที่อยู่อาศัย ให้กับประชาชนภายใต้กรอบนโยบายคทช.จังหวัด วันนี้ ผมได้รับเกียรติอย่างสูงจากท่านให้ท่านเป็นผู้มากล่าวปิดงานท่านณรงค์ จีนอ่ำรองผู้ว่าการจังหวัดเลย <laughs> ขอเรียนเชิญครับท่านครับ
ครับก็เรียน ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเลยนะครับแล้วก็ผู้เข้าร่วมการเสวนาในวันนี้ ต้องขอบคุณทางท่านยลชาญนะครับที่ได้กรุณา ทิ้งท้ายไว้ให้ผมพูดในช่วงปิดรายการก็ จริงๆแล้วท่านผมได้รับมอบหมายจากท่านผู้ว่านะครับได้เป็น ถือว่าเป็นผู้ที่ขับเคลื่อนก็แล้วกันนะคงไม่ใช่กำกับหรอกคงเป็นเรื่องของการขับเคลื่อน ท่านผู้ว่าท่านย้ายมาใหม่ เมื่อปีที่แล้วท่านก็ บอกเลยว่าเรื่องคทช.เป็นเรื่องที่สำคัญของพื้นที่จังหวัดเลย แล้วก็เป็นเรื่องที่จะต้องขับเคลื่อนอย่างเต็มที่นะครับ ก็ได้รับโจทย์มาประมาณนั้นก็เรียนว่าที่ผ่านมาก็ไม่เคยรับผิดชอบเรื่องงาน ในกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติแต่ว่า ก็มาเรียนรู้ร่วมกันนะครับ ในเรื่องของคทช.กลับมาที่ของ นาแห้วโมเดลต้องขอบคุณ การศึกษาครั้งนี้นะผมว่านะ เป็น คล้ายๆว่าเป็นเครื่องมืออย่างหนึ่งในการทำงานในพื้นที่จริงๆนะครับ ก็ขออนุญาตเรียนที่ประชุมว่าในฐานะที่ท่านผู้ว่าได้มอบหมายให้มาดูแลตรงนี้ก็จะขับเคลื่อนเต็มที่แล้วก็ จะดำเนินการตามนโยบาย อย่างที่ใช้คำว่าอะไรนะเอาใจใส่นะครับอย่างเต็มที่นะครับ ที่ท่านรองทิบดีพูดเนี่ยนะครับเอาใจใส่ก็คือความจริงจังจริงใจแล้วก็พยายามทำให้มันเร็วนะครับ พี่น้องประชาชนจะได้ประโยชน์สูงสุดนะครับ ในส่วนของการทำงานที่ผ่านมาต้องเรียนว่าจังหวัดเลย ผมคิดว่า ถือเป็นความโชคดีนะทุกภาคส่วนนะครับ แล้วก็ภาคเอกชนรวมทั้งเนี่ยสถาบันพระปกเกล้าเข้ามามีส่วนร่วมผมว่างานนี้ก็จะง่ายขึ้นนะครับลงพื้นที่ผมว่าที่ท่านผู้ว่าเนี่ยมีไทม์ไลน์เนี่ยต้องชัดเจนแบบนี้ดีแล้วมันจะได้มีพลังในการเคลื่อนครับท่านผู้ว่ากำหนด deadline อย่างนี้เราก็เป็นโจทย์สำหรับพวกเราที่จะทำให้ได้นะครับ ก็คงจะมีทิ้งท้ายไว้ประมาณนี้ว่าจะทำงานให้เต็มที่แล้วก็จะดูแล ให้เป็นไปตามที่ท่านผู้ว่าได้มอบหมายครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับช่วงท้ายนี้ผมขอเรียนเชิญ คณะกรรมการท่านรองกรรมการครับเดี๋ยวยืนท่านหลังผู้ว่าแบบห่างๆหน่อยนะครับแล้วก็ถ่ายรูปร่วมแล้วก็จะมอบหนังสือเป็นของที่ระลึกกับท่านผู้ว่าของสถาบันปกเกล้าท่านรองประธานทุกท่านครับ ขออนุญาตท่านยืนหลังท่านผู้ว่าเดี๋ยวถ่ายรูปร่วมกันครับ ครับครับครับด้วยครับด้วยครับ
บันคำนาดีแล้วอยู่
เดี๋ยวให้ยืนครบก่อน เดี๋ยวท่าน สมุดให้ผมก่อนนะ